อันนี้ทางเข้านะคะ ทางเข้าอาณาจักรของคุณตุ๊กค่ะ จากที่เราไปเยี่ยมชมฟาร์มสองร้อยไร่ มาแล้วนะคะ นี่คือทั้งหมดของคุณตุ๊กเลยนะคะเนี่ย ไปเลยค่ะ นี่เลยค่ะ อาณาจักรของคุณตุ๊กทั้งหมดเลยนะคะ เป็นโรงแพ็คที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยนะคะ โรงแพ็คกล้วยไม้ค่ะเนี่ย
<laughs> มีใคร
เนี่ยใครดึงไปแล้วรูปหนึ่งนิสัยไม่ดี
<laughs> นิมนต์ไปแล้ว
เดี๋ยวอีกอีกตรงนี้เดี๋ยวจะนิมนต์ไปให้พี่หุยนะคะ กลับไปบ้านนะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลนะคะ นี่นะคะ อาณาจักรของพี่ตุ๊กเราค่ะ นะคะ เห็นไหมสวยงามมากเลย อาณาจักรใหญ่โต บ้านเราที่เรานอนหลวงพ่ออยู่ข้างบน ไปเปิดประตูเมื่อวานยังตกใจอยู่เลย นี่นะคะ นี่อาณาจักรค่ะ ทางเข้านะคะ อาณาจักรของคุณตุ๊กค่ะ แล้วเราก็ทะลุไปเลยพี่ คุณหนูจะไปถ่ายรูป นี่นะคะ
แต่พี่ว่าถ่ายรวมช่อก็สวยกว่าปะ
ไม่ถ่ายอันนี้ก็ถ่ายค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็ถ่ายค่ะ นี่นะคะอาณาจักรคุณตุ๊กเลยนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราไปนู่นนี่เขากำลังแพ็คของ
แล้วค่อยแล้วค่อยเข้ามาแล้วค่อยเข้ามาถ่าย
เดี๋ยวเราเข้าเข้ามาเห็น